กระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ.จับมือบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนอัดฉีดงบหนุนสตาร์ทอัพปั้นธุรกิจนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ภายใต้โครงการแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการและธุรกิจใหม่หรือ Delta AngelFund ปีที่ 5 พร้อมโชว์ 4 ตัวอย่างนวัตกรรมเชิงพาณิชย์อาทิเช่นหุ่นยนต์ฆ่าเชื้ออัตโนมัติด้วยรังสี UVC robot ฆ่าเชื้อระดับ DNA แบบ 360 องศาโดยไม่ทิ้งสารตกค้างแพลตฟอร์มชาร์จ EV Car รายแรกของไทยหนุนผู้ใช้รถสะดวกชาร์จเช็คสถานะผ่านแอปพลิเคชันหุ่นยนต์ผู้ช่วยผ่าตัดหนุนแพทย์ผ่าตัดแม่นยำประหยัดเวลาประสิทธิภาพสูงและเครื่องตัดอ้อยสดช่วยลด PM 2.5 มาพร้อมกับระบบสางใบลดการเผาอ้อยสดคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนไทยโดยคาดว่าจะสามารถขยายผลและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวม 60 ล้านบาททั้งนี้จากการดำเนินงาน 4 ปีที่ผ่านมาสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวม 450 ล้านบาทก่อให้เกิดการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น 500 รายนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมขานรับนโยบายรัฐยกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเร่งพัฒนาภาคอุตสาหกรรมให้มีความแข็งแกร่งเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติอันจะก่อให้เกิดรายได้ในภาคธุรกิจและการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นทั้งยังมุ่งพัฒนาภาคอุตสาหกรรมไทยให้มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดเป็นเป้าหมายสำคัญของการดำเนินงานโดยการใช้นวัตกรรมหรือองค์ความรู้ในอุตสาหกรรม 4.0 มีความคิดสร้างสรรค์และก้าวทันกับเทคโนโลยีในปัจจุบันซึ่งจะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการ SME และผู้ประกอบการสตาร์ทอัพมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนในระยะยาวโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้มอบหมายกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในการประสานความร่วมมือกับบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนดำเนินโครงการแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการและธุรกิจใหม่เดลต้า AngelFund เพื่อสนับสนุนเงินทุนแบบเงินให้เปล่าแก่ผู้ประกอบการที่มีไอเดียหรือต้นแบบสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ให้สามารถดำเนินธุรกิจในสาขาอุตสาหกรรมเป้าหมายได้อย่างเป็นรูปธรรมนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการดังกล่าวได้มีการดำเนินงานต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 โดยมีบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนให้การสนับสนุนเงินทุนรวมกว่า 3.2 ล้านบาทซึ่งมีผู้ผ่านการคัดเลือกรวม 30 ทีมจากผู้สมัครทั้งหมด 152 ทีมผ่านการนำเสนอแผนธุรกิจไอเดียนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ใน 3 ด้านดังนี้ระบบอัตโนมัติอุตสาหกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีการใช้พลังงานอย่างมีความรับผิดชอบและนวัตกรรมเพื่ออนาคตครอบคลุม 6 อุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่สาขาอุตสาหกรรมยานยนต์การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพหุ่นยนต์การแพทย์ครบวงจรอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและดิจิทัลซึ่งจากการดำเนินโครงการดังกล่าวมีผลลัพธ์ที่พร้อมใช้งานในระดับชุมชนองค์กรพาณิชย์ตลอดจนของตัวแทนอาทิเช่นหุ่นยนต์ฆ่าเชื้ออัตโนมัติด้วยรังสี UVC โรบอทฆ่าเชื้อระดับ DNA แบบ 360 องศาโดยไม่ทิ้งสารตกค้างแพลตฟอร์มชาร์จ EV Car รายแรกของไทยหนุนผู้ใช้รถสะดวกชาร์จเช็คสถานะผ่านแอปพลิเคชันหุ่นยนต์ผู้ช่วยผ่าตัดหนุนแพทย์ผ่าตัดแม่นยำประหยัดเวลาประสิทธิภาพสูงและเครื่องตัดอ้อยสดช่วยลด PM 2.5 พร้อมระบบสางใบลดการเผาอ้อยสดคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนไทย อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนในด้านเครื่องจักรกลจากเดิมที่ต้องใช้เงินกว่า 10 ล้านบาทต่อเครื่อง ลดลงเหลือประมาณ 7.5 แสนบาท รวมถึงคาดว่าจะสามารถขยายผลนวัตกรรมและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวม 60 ล้านบาท ซึ่งผู้ผ่านการคัดเลือกทั้งหมดได้รับการเติมเต็มองค์ความรู้สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งการบริหารจัดการธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ ฝึกทักษะการนำเสนอแนวคิดต่อแหล่งเงินทุน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลระหว่างผู้ประกอบการ และผ่านกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจนายณัฐพล รังสิตพล อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ.กล่าวเพิ่มเติมว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมขานรับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและกระทรวงอุตสาหกรรมที่ต้องการปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมโดยการสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการอัจฉริยะโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME และผู้ประกอบการสตาร์ทอัพให้เป็นนักรบเศรษฐกิจพันธุ์ใหม่ที่สร้างธุรกิจโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นฐานมุ่งเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มการจ้างงานในท้องถิ่นและการกระจายรายได้สู่ภูมิภาคเพื่อเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล กสอ.โดยกองส่งเสริมผู้ประกอบการและธุรกิจใหม่จึงดำเนินนโยบายปั้นผู้ประกอบการรายใหม่และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างผู้ที่มีแนวคิดหรือสิ่งประดิษฐ์เชิงนวัตกรรมมีโอกาสได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนภายใต้โครงการ Delta AngelFund โดยมีบริษัทเดลต้าให้การสนับสนุนเงินทุนให้คำปรึกษาด้านธุรกิจรวมถึงเชื่อมโยงห่วงโซ่การผลิตโดยจากการดำเนินงาน 4 ปีที่ผ่านมามีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการกว่า 650 ทีมผ่านการคัดเลือกและสนับสนุนเงินทุนจำนวน 128 ทีมรวมมูลค่ากว่า 13 ล้านบาทคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจรวม 450 ล้านบาทซึ่งก่อให้เกิดการลงทุนในการจัดตั้งขยายธุรกิจ 70 ล้านบาทสามารถขยายผลสู่การจ้างงานที่เพิ่มขึ้น 500 รายคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ 80 ล้านบาทและสามารถพัฒนาสินค้าและบริการให้มีมูลค่ายอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า 300 ล้านบาทอย่างไรก็ตามกสอ.พร้อมยืนหยัดและเคียงข้างผู้ประกอบการไทยในการผลักดันแนวคิดให้เกิดเป็นธุรกิจใหม่หรือนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ ด้านนายอนุสรณ์ มุทราอิฐกรรมการบริหารบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่าเงินทุนถือเป็นปัจจัยที่สำคัญของการเริ่มต้นธุรกิจหรือการพัฒนานวัตกรรมเชิงพาณิชย์ของผู้ประกอบการทั้ง SME และ Startup เดลต้าได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมเชิงพาณิชย์หรือโซลูชันใหม่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในกระบวนการผลิตภาคอุตสาหกรรมอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณชนและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศจึงมีแนวคิดในการสนับสนุนเงินทุน AngelFund โดยบูรณาการความร่วมมือกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมผ่านการดำเนินโครงการ Delta AngelFund อย่างต่อเนื่องเพื่อเชื่อมโยงผู้ประกอบการสู่การสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจและเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์รวมไปถึงการเจรจาธุรกิจอันจะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจภายในเครือข่ายเป็นลำดับต่อไป
แค่หน้าบ้านผมใช้ประมาณ